นั่งสมาธิอยู่มีคนมาเรียกให้ เราขานรับเลยไหมหรือว่าเงียบไว้หลังจากออกสมาธิก่อนจึงค่อยขานรับ นั่นหมายความว่า คนเขามาเรียกเราอย่างสมมติตัวอย่างเนี่ยโยมกำลังนั่งสมาธิเขาประกาศให้เลื่อนรถเป็นเป็นทะเบียนรถเราพอดี อันนี้เรา เราก็ ต้องออกจากสมาธิไปเลื่อนรถเพราะว่า รถคันอื่นเขาจะออกเราไปจอดไอ้นั่นเขา ดังนั้นเนี่ย อันเนี้ยคุณไม่ต้องไปทักไม่ต้องไปตอบตอบเลยโบราณเขาถือว่า กลางคืนนี่โบราณถือเลยนะครับ ถ้ากลางคืนแล้วมีคนมาเรียกเนี่ยคุณตอบไปเขาห้ามตอบ เพราะพวกเล่นของปล่อยของก็จะปล่อยตอนกลางคืนตอนเที่ยงคืน นะครับคุณคุณไปทักไปไปทักเลยของก็เขาเรียกว่าลมเพคุณโดนลมเพลมพัดของเข้าลมเพลมพัดเขาไม่ได้เจตนาจะปล่อยใส่ตัวคุณ แต่คุณพอสะดุ้งพอมีเสียงปุ๊บคุณสะดุ้งแล้วก็ทัก จิตมันเปิด นะครับ คุณไปไหนมาไหนนู่นนี่ฮะตกใจง่ายเนี่ย โดนลมเพลมพัดครับ เยอะครับบางคนเยอะเลยเยอะตกใจนิดนึงแล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้กว่าจะกู้กลับ และพ่อแม่ก็ไม่รู้ก็พาไปสวด ไปรดน้ำน้ำมนต์รดอะไรพวกนี้ความจริงไม่ต้องอะไรครับถ้าเจออย่างนี้นะครับถ้าเป็นลูกคุณอะไรคุณ ตกใจแล้วก็ค้างอารมณ์ค้างเนี่ย แก้ง่ายที่สุดเลยครับ ไปนอนโรงพยาบาลให้น้ำเกลือทั้งคืนเดี๋ยวก็ฟื้น นะครับเดี๋ยวก็ฟื้นเพราะร่างกายมันตกใจมันช็อกเคมสารเคมีมันหลั่ง คุณไปนอนให้สงบให้น้ำเกลือให้สงบผ่อนคลายเดี๋ยวก็ฟื้น ไม่ต้องไปหาเจ้าทรงอะไรที่ไหนเลย เอาวิทยาศาสตร์นำไสยศาสตร์นะครับ ขอฝากชาวพุทธไว้เนี่ยสองข้อแหละ คุณจะได้เข้าใจพระไตรลักษณ์ แล้วก็ได้เข้าใจฤกษ์งามยามดี นะครับ